ก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทัวร์กุ๊กไก่นะครับ วันนี้หัวหน้าทัวร์กุ๊กไก่ก็จะพาไปโกอินเตอร์กัน ทริปนี้ วางแผนไว้ว่าจะไปสแกนดิเนเวีย สแกนเนี่ยก็จะมีสามประเทศหลัก จะมีสวีเดน นอร์เวย์ แล้วก็เดนมาร์กนะครับ ทริปนี้ได้ไปครบทั้งสามประเทศเลย ก็เพื่อนๆก็ติดตามมาเที่ยวกันนะครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวจะไปนอนบนเครื่อง แล้วก็ทริปนี้นะครับ เราบินโดยสายการบินไทย
เช้ายังมาเป็นเขาเอง
แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นก็คือบิน Royal Silk นะครับ หรือว่าชั้น Business Class เพราะว่า เอ่อ จะบินนานหน่อย ปกติเนี่ยบินไปญี่ปุ่นประมาณ ห้าหก ชั่วโมง แต่ทริปเนี่ย สนามบินที่เราไปลงคือ สต๊อกโฮล์ม สต๊อกโฮล์มเนี่ยน่าจะบินจากไทยไปประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงได้กับเกือบ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็เลยเลือกนั่ง Business Class จะได้นั่งสบายหน่อยหนึ่ง ยังไงก็เพื่อนๆก็ติดตามกันนะครับว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ที่แผนไว้ก็จะมีที่สวยๆหลายที่เลย แต่ไม่รู้ว่า จะได้ไปครบหรือเปล่า เพราะว่า backpack ไป มีกระเป๋าไปเท่านี้ โอเค เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน มาพูดเรื่องบินไกลกันหน่อย พอดีได้ข้อมูลมา ทริปนี้เราบินประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ สิบเอ็ด ชั่วโมงก็จะเรียกว่า เอ่อ ภาษาการบินจะเรียกว่า long haul long haul ก็คือบินมากตั้งแต่ แปด ชั่วโมงขึ้นไปนะ ถ้าจำไม่ผิด และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่บินแบบ long haul ปกติที่บินไกลสุดก็คือจะไปแค่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นประมาณ ห้าหก ชั่วโมงแบบนี้ก็จะเรียกว่า short haul ก็คือจะเป็นบินสั้นหน่อย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ที่ได้ลองบินดู วันนี้ก็ตื่นเต้นในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่เราเดี๋ยวเช็คอิน แล้วก็เดี๋ยวจะจะจะไปที่เราของสายการบินกันต่อครับ สวัสดีครับ เช็คอิน Royal Seal นะครับจะอยู่ที่เคาน์เตอร์ A อืม อินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาที่แลกเงินกันก่อน แล้วเดี๋ยวเข้าเข้าเราอีกครับ Super Rich น่าจะอยู่ชั้น B เดี๋ยวลงไปดูกันเดินหา Super Rich นะครับ เจ้าหน้าที่บอกเดินเข้าไปในสถานีรถไฟ ลงมาถึงรู้นะครับว่าตรงจุดแลกเงินชั้น B เนี่ยมันไม่ได้มีแต่ Super Rich อย่างเดียว ก็จะมี Super Rich สีส้ม มี Happy Rich มี Happy Rich Plus มี Twelve Victory สรุปวันนี้ก็คือแลกแลกไปที่อ่า Twelve Victory rate เท่ากับ Super Rich เลย ไม่ค่อยมีคนด้วย ชิลไป เสร็จแล้ว เดี๋ยวคราวนี้จะขึ้นไปที่เราแล้วครับ เจอกัน แล้วก็อีกหนึ่งสิทธิ์นะครับสำหรับคนที่บินโดยชั้นธุรกิจ กับ First Class เนี่ย เราสามารถเข้าช่อง Fast Track ด้านในจุดเช็คอินเคาน์เตอร์ A ได้เลย นี่นี่ช่องนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันด้านใน มองมาเรียบร้อยแล้วนะครับรวดเร็วมาก Fast Track ไม่มีคนเลย ไม่ถึงสามนาทีด้วยซ้ำโอเค ได้เวลาลงไปเราแล้วนะครับ เรามีเวลาประมาณเดี๋ยวนะ น่าจะสักเกือบเกือบสามชั่วโมง ก่อนเรียกขึ้นเครื่อง ชิวๆเลยเดี๋ยวเจอกันครับครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเราแล้วนะครับ ในเราก็จะมีที่นั่ง มีอาหาร มีเน็ต มี Wi-Fi ใช้ แล้วก็ไปตักอาหารมากินแล้ว อืม ข้าวต้มมัดสองอัน แล้วก็ ข้าวแกงกับขนมปัง โอเค เดี๋ยวกินก่อนนะครับ กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะงีบสักแป๊บหนึ่ง น่าจะสักประมาณ เที่ยงคืน ถึงจะเดินไปที่เกต โอเค แค่นี้ก่อนนะ ตอนนี้ออกจากเราแล้วนะครับ กำลังจะเดินไปที่เกต วันนี้เราขึ้นที่เกต E พนักงานที่เราบอกว่า น่าจะเดินไปประมาณ สิบห้า นาที ใช้เวลาเหมือนกัน เลยรีบออกมาก่อน boarding ประมาณ เที่ยงคืนครึ่ง นะครับ แล้วก็ขึ้นเครื่องประมาณตีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเจอกันที่เกตนะครับ ดีใจวันนี้ได้กลับมาหาท่านอีกแล้ว อยากกลับมาบ่อยๆ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่เกตนะครับ เกตวันนี้นะครับ อี หนึ่ง โอเค เดินมาถึงเกตแล้วนะครับ ตอนนี้เราเวลาขึ้นเครื่องชิวๆ boarding ตอนเที่ยงคืนครึ่ง เครื่อง take off น่าจะประมาณ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งสิบนาที โอเค แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับที่สต๊อกโฮล์ม bye bye ตอนนี้กำลังเดินไปขึ้นเครื่อง ตอนนี้เราอยู่บนที่นั่ง Business Class บนสายการบินไทยแล้วนะครับ บินจากกรุงเทพไปสต๊อกโฮล์ม เครื่องใช้ ใส่กระเป๋ามาอย่างดี น้ำยาบ้วนปาก หวี ลิปมัน โลชั่น ที่นอน ห้องน้ำ ใช้ร่วมกับชั้นปกติ กัปตันบอกอีก ยี่สิบ นาทีถึงสนามบินอารันดานะครับ เครื่องจะ landing วันนี้อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใส โชคดีครับ
ผู้โดยสารคะเรากำลังลดระดับลงสู่ท่าอากาศยานสต๊อกโฮล์มอารันดาค่ะ เราขออภัยที่ต้องหยุดให้บริการ เวลาท้องถิ่นขณะนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งประจำ
เครื่องลงแล้ว ตอนนี้ถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังรอลงเครื่อง เดี๋ยวไปลุ้นกัน ผ่านตมไหม โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ ได้เวลาลงเครื่องแล้ว
มันเปลี่ยนอะเครื่องลงแล้วมันเปลี่ยนเกรดหนูอะ แก่ปะ มายังไง
ขึ้น Airport Bus นะครับ กำลังต่อคิวผ่านตมนะครับ โอเค ตอนนี้ผ่านตมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกนึกว่าเขาจะไม่ถามอะไรเลย สรุปแล้วก็ถามหลายข้อเหมือนกัน ถามว่ามาทำอะไร โอเค เราก็บอกว่ามาเที่ยว อ่า แล้วก็ถามว่ามาที่นี่กี่คืน ก็บอกนอนที่นี่แค่คืนเดียว ที่เหลือก็ไปเที่ยวที่อื่นๆนะครับ แล้วเขาก็ขอดูตั๋วเครื่องบินขากลับด้วยว่าเรามีตั๋วเครื่องบินขากลับจริงไหม โอเค แล้วก็มีโชว์ ขอดูโรงแรมที่พัก ไอทินอะไรต่างๆ โอเค เราปริ้นมาพร้อม ก็ใช้เวลาเช็คอยู่นานเหมือนกันครับ ประมาณสักเกือบๆห้านาทีได้ แล้วก็ผ่านมาเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไร ได้เที่ยวแล้วคราวนี้ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ ตื่นเต้น ห้องน้ำสนามบิน สะอาดมาก โอเค จะให้ดูว่ามันสะอาดเฉยๆนะ โอเค ยังไม่มาสักใบ กำลังจะนั่งรถไฟเข้าเมืองนะครับ ชื่อ Arlanda Express วิธีการซื้อตั๋ว เอ่อ ซื้อตั๋วก็คือซื้อ ซื้อจากตู้อัตโนมัติไปเลยนี่ เราก็กดเข้ามาเลือกภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ดูแล้วก็ไม่น่าจะยากนะ เดี๋ยวนะ เอาใหม่ เลือกภาษาอังกฤษ โอเค มันจะขึ้นเลยเป็น อ่า ผู้ใหญ่ one way ผู้ใหญ่ return เป็น อ่า วัยรุ่น เป็นกรุ๊ป all ticket นะครับ เราก็ซื้อแล้วก็การจ่ายก็คือจ่ายโดยบัตรเครดิตได้ โอเค เดี๋ยวจะซื้อก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วออกมาแล้วนะครับ จากตู้เป็นตั๋วผู้ใหญ่ไปกลับ ถ้าเกิดเที่ยวเดียวเนี่ยจะเป็น สองร้อยเก้าสิบห้า เอส อี เค เป็นเงิน เงิน อ่า สวีเดนเหรอ สวีเดนโครน เนาะ น่าจะใช่ แต่ถ้าเกิดเป็นไปกลับนะครับ มันจะ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เอส อี เค คือราคาจะลดไปหน่อยนึง โอเค ซื้อตั๋วละ อีกเก้านาทีรถออกนะครับ ไปเร็วมาก โอเค ไป แล้วก็กดไปที่ชั้นศูนย์นะครับ Tag Train น่าจะใช่ โอเค ตื่นเต้นนะเนี่ยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟนะครับ Arlanda Express Arlanda Express เนี่ย มันก็จะวิ่งจากสนามบิน อ่า Arlanda ไปที่ Stockholm City น่าจะเป็น Central Station นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อรถจาก Central Station ไปเที่ยวกัน โอ้ โอ้โห ไม่มีคนเลยอ่ะ Amazing ไม่มีคนเลย Yeah ตั๋วไปกลับอ่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ เอส อี เค นะครับ ซื้อจากตู้อันนี้ได้เลย นี่ Ticket Stockholm รถไฟกำลังมานะครับ อารันดา มาแล้ว อารันดาเอ็กเพรส รถไฟออกแล้ว
พูดภาษาอังกฤษ
โอ้โหเป็นแขก
แล้วเขาถามคนที่จะมาที่นี่
ตอนนี้อยู่บนรถไฟอารันดาเอ็กเพรสนะครับ ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนี่ย วิ่งเข้าไปที่ Central Station ของสต๊อกโฮล์ม โอ้รถ
สต๊อกโฮล์มซิตี้
รถสะอาดมาก ไม่มีคนนั่งเลย ทำไมไม่รู้ หรือเขาไปกันหมดแล้ว หรือเขามีช่องทางอื่นกัน ว่า ไม่ไม่ขึ้นอันนี้อะไรเงี้ย ไปใช้บริการอื่นๆแทน อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ตั๋วไปกลับประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เอส อี เค รูดบัตรเครดิตไป โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ Central Station นะครับ
ต้นตรวจก่อน
บาย อ๋อ พรุ่งนี้เราก็ขึ้นนี่ เครื่องนี้ไป Arlanda Airport
ทุกๆสิบห้านาทีรถไฟกำลังเดินขบวน
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ Central Station นะครับของสต๊อกโฮล์ม ออกจากสนามบินมาแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวต่อจากนี้ก็คือเดี๋ยวจะหาที่ฝากกระเป๋า แล้วก็เราจะไปเที่ยวตัวเปล่ากัน ตอนเย็นค่อยไปที่โรงแรม โอเคแล้วเจอกันอีกนะครับ Central Station นะครับ เย้ ต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะหา ล็อกเกอร์ฝากกระเป๋า อันนี้เป็นตู้ล็อกเกอร์นะครับ ตอนนี้เรามาถึงตู้ล็อกเกอร์กันแล้ว อยู่ในสถาน สถานี Central Station ของสต๊อกโฮล์มนะครับ โอเค วิธีการใช้ก็คือเราเลือกตู้ล็อกเกอร์ก่อนว่าเราจะเอาเบอร์ไหน เสร็จแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นสีเขียวแสดงว่า อ่า อันนั้นว่าง เราก็เปิดออกมา เอากระเป๋าเราใส่เข้าไปนะครับ ฟึบ โอเค เสร็จแล้วก็ปิด พอปิดเสร็จเนี่ย กดล็อกโฮไว้ประมาณ อ่า สามวินาที มันจะมาขึ้นที่เครื่องเลยครับว่า อ่า เราจะเอา เป็นกี่ชั่วโมง เลือกภาษาก็ได้ เอาเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆสำหรับเรานะครับ มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี สี่ ชั่วโมง หรือว่า อันนี้คือไม่ไม่จ่าย อ่ะ มันก็จะขึ้นมา อันนี้ปุ๊บ หมายเลขเดียวกับที่เราไอ้นี่ เอาบัตรเครดิตใส่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดโค้ด สำคัญเลยนะครับ ต่อไปถ้ามาจากไทยเนี่ย อ่า อย่าลืมเตรียม PIN code มาด้วย เพราะว่าบางคนคิดว่าเราสามารถใช้บัตรเครดิตเนี่ย จ่ายได้เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นพวกตู้ machine เนี่ย มันก็ จะต้องมีโค้ดอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีสลิปออกมา สลิปหน้าตาอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้เราซื้อเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมารับกระเป๋า โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปเที่ยวละ ได้เวลาเที่ยวจริงละ เดี๋ยวเจอกัน See you next time ไปนะครับ แล้วก็มาซื้อตั๋ว one day pass จะเป็นตั๋วเดินทางทั้งหมด ที่ สต๊อกโฮล์มนะครับ วิธีการซื้อก็คือนี่มาที่ จะเป็น เอส แอล เอส แอล Information หรือที่ที่ขายตั๋วเขานะครับ แล้วกดบัตรคิวก่อน เสร็จแล้วก็ไปที่เคาน์เตอร์ แล้วก็บอกเขาว่า เราจะซื้อตั๋ว อ่า twenty-four hour หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเค ใช้บัตรเครดิตจ่ายได้ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ จะได้ตั๋วมา ตั๋วเนี่ย สามารถใช้บริการรถ การเดินทางทุกอย่างในในสต๊อกโฮล์มได้ จะมีรถมีเรือมีบัสมีเฟอร์รี่ก็คือใช้การได้หมดนะครับ อันนี้คือ Tourist Information นะครับ เดินหาห้องน้ำก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเที่ยว ห้องน้ำห้องน้ำ อันนี้เราเดินมาเข้าห้องน้ำนะครับ ตกใจมาก เข้าห้องน้ำ ประมาณน่าจะประมาณ สี่สิบ บาทต่อครั้ง ห้องน้ำประมาณสี่สิบบาทต่อครั้ง เสียเงินด้วยนะ ไม่ได้ฟรี อันนี้คือในสถานี Central Station นะครับ โห แพงไม่ธรรมดา โอเค เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อครับ
ต้นทำไมเราไม่เข้าห้องน้ำแถวนี้อะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดูดิ เหมือนผีกระดูกเลยอะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่เซ็นทรัลแพลน
ต้นปูไม่เป็น
ตอนนี้กำลังเดินไปวาซา Museum นะครับ เป็นเอ่อ พิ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 ธภัณฑ์เรือไวกิ้ง ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกัน โห วันนี้แดดดีจริงๆ ยอด เดี๋ยวไปเที่ยวกัน สต๊อกโฮล์มเป็นเมืองที่ชิลดีจริงๆครับ คนที่นี่ นี่พอเจอแดดออกนี่เหมือนแบบ เป็นวันที่ดีเลย เหมือนเขาออกมาปาร์ตี้ จิบเบียร์ตากแดดกัน กินกาแฟตากแดด หน้าตามีความสุขมาก แต่เห็นแดดเงี้ย อากาศไม่ได้ร้อนมากนะครับ เย็น เย็นๆ คิดว่าไม่น่าจะประมาณสัก ยี่สิบได้ แต่แสงแดดก็แรงเหมือนกัน โอเค ถึงละ วาซา Museum ก็คือพิพิธภัณฑ์เรือ ไวกิ้งวาซานะครับ แต่กว่าจะเดินมาถึงนี่ไม่ง่ายนะ ติดถ่ายรูปมาก มันแบบมันสวยๆแปลกตาทุกๆที่เลยอะ อากาศก็ดีดี โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ ไปเที่ยวก่อน อันนี้คือแทรมนะครับ ดูไปคล้ายๆ บี ที เอส บ้านเรา แต่จริงๆมันคือรถรางไฟฟ้า
บี อาร์ ที
เหรอ แดดดีมาก โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะครับเอ่อ The Royal Palace พระราชวัง เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน เดี๋ยวเจอกันที่วังเลยนะครับ
โอ้ดูเมฆสุดยอดเลย
สวยมาก วันนี้นะครับ แกมลาสแตน เป็นเมืองเก่าของสต๊อกโฮล์มนะครับ เหมือนถนนคนเดินเมืองเก่าอะไรเงี้ยครับ นักท่องเที่ยวชอบมาเดินกัน นี่อยู่ที่แกมลาสตันนะครับ เป็นถนนคนเดินเมืองเก่าของสต๊อกโฮล์ม ก็จะเป็นตึก ตึกรูปทรง เหลี่ยมๆ เหมือนตึกเก่าอย่างเงี้ยครับ สองข้างทางก็จะมีร้านขายของ โหร้านนี้น่าจะเน้นขายน้ำส้ม ไม่รู้จะเป็นไหน Yeah. ร้านแลกเงินนะครับ อยู่ในแกมลาสตัน
ได้รูปเดียว ตลอดเลย
ตอนนี้กำลังจะเดินไปขึ้นขนส่งสาธารณะอีกอันหนึ่งนะครับ คือรถไฟ ได้ขึ้น tram ละ ได้ขึ้นบัสละ ต่อไปคือรถไฟเลยอย่างเดียวคือเรือ น่าจะไม่ได้ขึ้นเรือละ เพราะกำลังจะกลับไปที่ Central Station แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปโรงแรมต่อละ โอเค เจอกัน ไม่รู้วันนี้จะกลับมาอัพอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เหนื่อยเดี๋ยวกลับมาอัพต่อ See you next time. Day หนึ่งผ่านไปแล้วชิโย วันนี้เที่ยวเสร็จแล้วนะครับ เราจะมารับกระเป๋า กันกระเป๋าตอนเช้าเนี่ยเราฝากล็อกเกอร์กันไว้ วิธีการรับคือกดเลือกภาษาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บกดรับกระเป๋าง่ายๆเลยนะครับ กดรหัส ที่เราได้มาตอนเช้า เก้าสี่เจ็ด เย้ ครับ ได้แล้ว จบแล้วครับ
ชื่นชอบคลิปฝากทุกท่านกด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบคุณครับ